ครับเรามาต่อนะฮะประเด็นเรื่องสยามสแควร์
ค่ะ มาต่อกัน ทีนี้คนที่ต่อต้านนะคะก็บอกว่าไม่อยากให้แบบเปลี่ยนหรือว่าไม่อยากให้รื้อลองมาฟังมุมมองของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในย่านสยามสแควร์นิดหนึ่งนะคะแขกก็ได้คุยกับนักศึกษานิสิตนะคะแล้วก็อาจารย์จุฬาบางท่านนักศึกษานิสิตหลายคนนะคะ
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
ก็บอกว่าก็เข้าใจนะว่าเรื่องพื้นที่ทางศิลปวัฒนธรรมที่จุฬาต้องอุทิศให้แก่สังคมเนี่ย
ครับอืม
แต่ขณะเดียวกันก็อยากให้มีการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ของสยามสแควร์ที่
อืม
สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ละแวกนั้นเขารู้สึกว่ามันเละตุ้มเป๊ะมากเลย
ครับ อืม อืมอืม
คือก็อยากจะให้รื้อนะคะ
ครับ
แล้วก็เพราะว่าตึกแถวรุ่นเก่านั้นน่ะ
รุ่นเก่าใช่
มันผ่านมากี่ทศวรรษแล้วเนี่ยขนาด70 80 90 2000 ประมาณ4ทศวรรษ40
อืม
ปีเนี่ยมันมีการ
อืม 2004ด้วย
สร้าง
<laughs> ทศวรรษแล้วมั้งครับ
5ทศวรรษสร้างอันใหม่ทับอันเก่าไปเรื่อยๆอย่างสเปะสปะไร้ทิศทางนะคะแล้วก็ทางเดินก็สกปรก
ครับ อืม ครับ อืม
คับแคบเฉอะแฉะ
ครับ
แล้วกลางคืนถ้าใครไปเดินสยามสแควร์กลางคืนจะพบว่าหนูตัวเท่าแมว
อืม คุณครับผมมีประสบการณ์ถ้าใครได้ไปเดินสยามสแควร์ในช่วงที่ฝนตกหนักจะได้ยินเสียงกรีดร้องในทุกซอยนะครับเพราะว่าแมลงสาบเป็นล้านจะออกมาจาก ท่อระบายน้ำยั้วเยี้ยมากเลยนะครับคือพอฝนตกปุ๊บทุกคนขึ้นข้างบนแล้วก็หาที่หลบกันหมดเลยทันที
แขกเคยแมลงสาบไต่ขึ้นมาในกางเกงแล้วคุณอาจ
อืม <laughs>
อันเนี้ยค่ะซึ่งตั้งคำถามกันมากเลยว่าหนูตัวใหญ่มาก
ใช่หนูตัวใหญ่มากจริงๆนึกว่าแมวเลยนะครับนั่นนะ
แมลงสาบปริมาณ มหาศาลมันทำให้เราต้องตั้งคำถามถึงการเกิดขึ้นของกิจการใหม่ๆบนตึกเก่าเช่นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจมันเกิดขึ้นตลอดเวลาในขณะที่ตึกเก่ามันไม่มีระบบ
อืม ครับใช่ ใช่ มีท่อดักไขมันอะไรยังไม่มี
ใช่นะคะการระบายน้ำเสียจากร้านอาหารเหล่านี้กับ
หลังร้านอาหารนี่มีกลิ่นเหม็นมากเลยนะครับของแนวในแถบสยามสแควร์
ศักยภาพ นะคะดิฉันจะดูกระแดะมาก <laughs> แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นศักยภาพของอาคารเดิมและระบบเดิมที่เก่าแก่เนี่ยมันล้าสมัยแล้วนะคะจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่สรุปก็คือว่าคนชุมชนที่อยู่ในรอบๆจุฬาก็ตั้งคำถามถึง
ใช่ อืม ครับ
ระบบสุขาภิบาลค่ะคุณอาจสุขอนามัยของย่านสยามสแควร์แล้วทุกคนก็เห็นตรงกันว่ามันเละแล้วล่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วมันต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการการพัฒนาจริงๆคุณอาจและแขกก็เลยติดใจเรื่องรปปงหงิฮิลเนี่ยเขาทำยังไงคุณอาจ
อืม อืม ใช่ อืม นอกจากรปปงหยีฮิลที่พูดไปเมื่อสักครู่ที่เป็นสามเหลี่ยม
ค่ะ
triangle มันมีอีกที่หนึ่งนะฮะที่ว่าน่าจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาให้ที่สยามสแควร์ได้คือโอโมเตะซันโดฮิลนะฮะอยู่ที่โตเกียวนะครับโอโมเตะซันโดนี่จะอยู่ถนนอยู่ที่ในย่านฮาราจูกุที่จะเชื่อมไปสู่อาโอยาม่านะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฮาราจูกุก็จะเป็นแหล่งวัยรุ่นนะฮะและอาโอยาม่าจะเป็นแหล่ง high-end ที่มีสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเชื่อมต่อระหว่างความเป็นวัยรุ่นกับ
ใช่
high-end อยู่ถนนนั้นก็จะค่อนข้างจะหรูหรานะฮะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีการพัฒนาเนื่องจากว่าตรงกลางถนนโอโมเตซันโดที่ผ่านมาเนี่ยจะมีโดจุงไกอพาร์ตเมนต์โดจุงไกอพาร์ตเมนต์เนี่ยถ้าเกิดเทียบก็เหมือนแฟลตประชาสงเคราะห์นะฮะ
อืมแฟลตดินแดงอะไรอย่างงี้ค่ะ
เพิ่งเกิดแฟลตดินแดงแต่ว่าเกิดขึ้นนานมากนะฮะตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะฮะประมาณตั้งแต่ปี 1900 20-30เนี่ยฮะขึ้นมา
รุ่นเดียวกับแฟลตดินแดงคุณอาจค่ะ
ใช่ครับรุ่นเดียวกันเลยนะฮะขึ้นมาคือสร้างขึ้นมาในช่วงเศรษฐกิจเฟื่องฟูแล้วก็หลังสงครามโลกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดแล้วก็ปรากฏว่า ตึกเนี่ยมันทรุดโทรมแล้วก็เก่าแก่ลงมากก็เลยทำให้จะต้องมีการ renovate ขึ้นมานะฮะขึ้นมาเพื่อพัฒนาเพราะว่าฐานตึกเนี่ยแย่มากแล้วเนี่ยก็มีการคนที่อยู่ในชุมชนในโดจุงไกก็คือออกมาคัดค้านหรือรอบข้างนั้นก็ออกมาคัดค้าน แล้วเขาให้คนพัฒนาคือสถาปนิกชื่อดังมากนะฮะอันโดทาดาโอะนะฮะคนนี้นะฮะ
อืมค่ะคนไทยรู้จักนะ
รู้จักทุกคนรู้จักต้องรู้จักอันโดเพราะเขามีชื่อเสียงระดับชาติระดับโลกเลยเนี่ยนะฮะอันโดพัฒนาขึ้นมาน่าสนใจมากเลยว่าอันโดเขาพัฒนานะฮะขึ้นมาคือยังเก็บส่วนหนึ่งนะฮะส่วนเดียวนิดเดียวนะฮะของหนึ่งเขาเรียกจะเรียกกันหนึ่งคูหาหนึ่งตึกของโดจุงไกเนี่ยไว้แล้วก็ทำตึกกระจกนะฮะเชื่อมลงมา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ น่าสนใจมากว่าภูมิทัศน์ตรงนั้นเนี่ยคือยากมากเพราะมันเป็นเนิน slope ขึ้นไปนะฮะ
อืม
คือเขาทำตึกนะฮะที่สูงขึ้นมาไม่เกินต้นเคยากิซึ่งเป็นสัญญาของ
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของ ถนนโอโมเตซันโดที่จะมีเรียงรายก็อาจจะเหมือนต้นมะขามที่สนามหลวงเนี่ยเป็นต้น
ค่ะ
จะไม่ให้สูงเกินต้นเคยากิ
อืม
แล้วเขาขุดข้างล่างลงไปนะฮะขึ้นมาอีก3ชั้นและข้างบนอีก3ชั้น
อืม
คิดว่าประมาณนี้นะฮะเป็นรวมเป็นทั้งหมด6ชั้นนะฮะว่าได้นะฮะขึ้นมาใต้ดินแล้วก็ทำเป็น
ค่ะ
slope นะฮะเป็นเขาเรียกว่า spiral slope คือค่อยๆคือตอนเดิน
อืม ขดก้นหอยค่ะ
ใช่แล้วตอนเดินมาเราจะไม่รู้สึกนะครับว่ามันจะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็คือจะเพลิดเพลินแล้วก็ส่วนที่เป็นยัง
อืมอืม
renovate อันเดิมเนี่ยไว้ก็จะเชื่อมต่อกันแล้วก็มีส่วนทั้งเป็นที่พักอาศัยแล้วก็ส่วนที่เป็นร้านค้าแล้วก็มีส่วนที่เป็นแกลเลอรี่อยู่ด้วยนะฮะทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ในนั้นนะฮะน่าสนใจมาก
อืม แล้วคนที่อยู่อาศัยตรงนั้นเดิมก็ยังได้อยู่ที่เดิมไหมคะ
ก็จะมีสิทธิ์ที่เข้ามาอยู่ที่เดิมด้วยแล้วก็รวมถึงว่าในระหว่างนั้นเขาก็จะมีการจับฉลากไปอยู่ที่ใหม่กระจายบางคนก็คือแล้วแต่ความสมัครใจว่าจะกลับมาอยู่ที่เดิมหรือไม่นะ
ค่ะ อืม แล้วซึ่งหลาย generation ผ่านไปใช่ไหมคะเพราะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ใช่ครับ อืม
ก็คนเก่าแก่หรือว่ารุ่นเดิมๆก็อยากย้ายไปอยู่ชานเมืองก็มีคุณอาจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าต้องมี
อืม ใช่ครับอืม อืม
Public Hearing ของ
อืมใช่ของชุมชนประชาพิจาร
ชุมชนตรงนั้นด้วยนะคะค่ะ
ต้องขอประทานโทษนิดนึงนะฮะว่าผมข้อมูลเมื่อกี้จะผิดไม่ใช่หลังสงครามโลกหลังการแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในแถบคันโตภูมิภาคคันโตฮะ
ปีอะไรคะคุณอาจ
ปี อันนี้ที่เกิดขึ้นนี่คือปี1927นะฮะ
แสดงว่าก่อนสงครามโลก
ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองแสดงว่าเก่ากว่าแฟลตดินแดงเพราะว่าแฟลตดินแดงของเราเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยจอมพลปพิบูลสงครามนะคะซึ่งหลังค่อนข้างหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่อนข้างมาก
อืม เกากาแฟดินแดง ใช่ ใช่ครับ อืม อืม ใช่
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจเราก็เลย
อืม
เป็นการตอบคำถามได้ว่าถ้าหากเราจะมีการเปลี่ยนแปลงย่านเก่าย่านแก่อะไร
ใช่ อืม ครับอืม
ในกรุงเทพนะคะ
อืม
อยากจะให้ สถาปนิกนะคะ
ครับ
มีบทบาทมากที่สุดนะคะในที่จะทำงานร่วมกับทั้งนักประวัติศาสตร์นะคะนักโบราณคดี
ใช่ อืม ครับ
นักสังคมวิทยามนุษยวิทยา
คมวิทยานักมนุษยวิทยา
แล้วมันจะสามารถเกิดโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นได้เหมือนการพัฒนาโอโมเตะซันโดที่โตเกียว
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
ค่ะคุณอาจวันนี้นะคะรายการคิดเล่นเห็นต่างก็อยากจะแลกเปลี่ยนนะคะต่อ
อืม ครับ ประเด็นเรื่อง
กรณีของการอภิปรายในเรื่องการทุบรื้อสยามสแควร์นะคะ
โรงหนังลิโดโรงหนังสกาล่า
โรงหนังสกาล่าลิโดจะไปไหมนะคะของเก่าควรจะอยู่ของใหม่ไม่ควรจะมาเรามีห้างมากเกินไปหรือเปล่าแต่กรณีศึกษาของโอโมเตะซันโดก็ทำให้เราเห็นว่าของเก่ากับของใหม่ก็ไม่ได้ฉีกขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิงแล้วก็มอหรือว่าศูนย์การค้านะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่มี museum ไม่มีแกลเลอรี่นะคะไม่มีห้องสมุดนะคะ
ไม่มีห้องสมุด นะฮะแล้วก็มีตัวอย่างนะฮะในกรุงเทพหลายที่ที่เป็นอย่างเช่นนั้นอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็หวังว่ากรณีนี้จะทำให้เราสามารถนำไปคิดต่อให้กับกรุงเทพได้ว่าควรจะพัฒนาเมืองไปในทิศทางไหนค่ะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ